มาต่อกันที่คนแอบรักธาตุลมนะคะ มาดูกันว่าคนที่ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนแอบรักแอบชอบอยู่เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ จากหน้าไพ่ที่เห็นความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณยังดูกลางๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้ดูมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ยังไม่ได้ถึงกับเปิดรับ แต่ก็ไม่ถึงกับปฏิเสธมากมายขนาดนั้นด้วยเช่นกันนะ
แล้วเขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา เดทนะคะ ก็ รู้สึกได้เหมือนกัน เหมือนคุณชอบผลุบๆโผล่ๆเนาะ ชอบ ชอบมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่าคุณน่าจะรู้สึกอะไรกับเขานะคะ เขาก็เฝ้าคอยสังเกตการอยู่เหมือนกัน ก็พอรู้แหละ แต่ว่าไม่ได้พยายามจะสนใจขนาดนั้นเนาะ แล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสจะพัฒนาไหมเอ่ย สี่ไม้เท้า ถ้าอยู่ใกล้กันก็ไม่แน่นะ คนคนนี้เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ ถ้าคุณชอบเขาจริงๆ คุณต้องใช้เวลา คุณต้อง ต้องทำให้เขารู้สึกเปิดใจ เป็นคนเปิดใจค่อนข้างยากเหมือนกัน อาจจะดู คือถ้าลุคเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ หรือคุยได้หมดอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนรักคนยากนะ เป็นคนที่กว่าจะรัก คือรักแล้วก็คือรักเลยแหละ รักจริงๆ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแสดงความรักออกมา หรือไม่กล้าที่จะรักเต็มที่ขนาดนั้น เออถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหม ถ้ามีโอกาสได้อยู่ใกล้กัน มีโอกาสได้แสดงความรู้สึกดีๆให้เขารู้รับรู้อะ หวังว่ามันจะมีโอกาสเปิดใจเขาได้นะคะ แต่ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นถึงการพัฒนาขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่หนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ที่เขายังเหมือนหนึ่งคือไม่พร้อม หรือ ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่พอ อย่างที่บอกแหละเป็นคนรักคนยากกว่าจะเปิดใจกว่าจะยอมรับความรู้สึกตัวเองมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นไพ่สิบเหรียญด้วย เจ็ดไม้เท้า คือยังไม่เห็นถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังขนาดนั้นนะคะ อืม แต่ว่ามีโอกาสที่เขาจะ รู้สึกหวั่นไหวได้มากขึ้น หรือสนใจคุณมากขึ้นได้ อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ แต่การพัฒนาจริงๆจังๆยังไม่เห็นนะคะ อืม ถ้าอยู่ใกล้กันอาจจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะแล้วต้องบอกก่อนว่าการเปิดไพ่เราไม่สามารถดูวันนี้แล้วรู้ไปจนตลอดชีวิตของเราได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าดูในวันนี้ก็คือยังไม่เห็น แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะจ๊ะ